เจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงและกู้ภัยมาถึง แต่ไม่ยอมอยู่เปิดไฟ อำนวยความสะดวกให้
โอ้เบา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 เลยเนาะ อ๋อ เออเมื่อกี้วิ่งหลบรถคันนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสองนะครับ ได้รับโทรศัพท์จาก จากเพื่อนนะ พอดีเพื่อนขับคันเก่า คันที่ผมเคยขับ พอดีรถลงเกาะกลาง น่าจะน่าจะตรงไฟข้างหน้าทุกคน นั่นน่ะไฟ รถกู้กู้ภัยจอดอยู่ โอ้นี่ไง
จากตรงนี้จะเห็นได้ว่ามีตำรวจอยู่สามนาย มีตำรวจอยู่สามคน แล้วได้มา ยึดใบขับขี่คนขับรถไป
ผมกลับรถ
แล้วบอกให้ไปเสียค่าปรับ หนึ่งพัน บาทที่โรงพัก แล้วเจ้าหน้าที่ก็กลับไป เหลือไว้ หนึ่งคันคือรถกู้ภัยรถยก จากตรงนี้จะเห็นได้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไปแล้ว เหลือรถกู้ภัยรถยกหนึ่งคันเปิดไฟให้อยู่ ผมก็ได้ลงจากรถแล้วก็เดินไปหาเพื่อนและรถที่เกิดเหตุ จะเห็นได้ว่า ตอนนี้ยังมีรถกู้ภัยเปิดไฟให้อยู่ หนึ่งคัน
โอ้ บ่เบรกเลยไป นี่ครับ เหม็นน้ำมันเลยวะ โอ้เบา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 เลยเนาะ
แล้วรถกู้ภัยคันนี้ก็ขับไป ไม่เหลือรถที่เปิดไฟไว้ให้แล้ว
ขับรถอะไรโอ้
ผ่านไปไม่ถึงสามนาทีหลังจากที่เจ้าหน้าที่ไปแล้ว ก็มีรถกระบะคันหนึ่งพุ่งเข้ามาชน ผมกับพ่อก็เดินไปถามสองคนนั้นที่นั่งมาด้วยกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง เขาบอกว่าไม่เป็นอะไร ผมก็เลยตัดสินใจกับพ่อไปยืนโบกรถเองที่กลางถนน หลังจากที่ยืนโบกรถเองที่กลางถนนประมาณ สองสาม นาที ก็มีรถทัวร์วิ่งมาด้วยความเร็ว เบรกไม่อยู่ ผมกับพ่อเลยตัดสินใจวิ่งกระโดดข้ามแท่นบาริเออร์เข้าไปในเกาะกลางถนน แล้วรถทัวร์คันนั้นก็ชนซ้ำซ้อนเป็นคันที่สาม
หนึ่งหกหกเก้าแล้วพ่อโทรเนี่ยมันบ่ติดจักเทื่อ
เมื่อกี้ดู เกิดเหตุซ้ำซ้อนนะเมื่อกี้ ขากระดูกส้นเลยว่ะโอ้โห
หนึ่งหกหกเก้า
โอ้ยเมื่อกี้วิ่งหลบรถคันนี้นะครับโถ่เอ้ยว่าไอ้รถไอ้กุญแจรถใช่ใช่ไหนล็อกรถบ่ไหลอยู่หักด้วยพี่
น่าจะขาดครับ ไม่ไม่น่าจะหักนะ
เดี๋ยว
น่าจะนี่ชนเฉยๆนะพี่
พี่ไอ้รถอีกสองคันน่ะมีคนเจ็บบ้างก็ไม่รู้น่ะ หนุ่มมีจิตรักษาที่ไหน
อ่าผมทำประกันอุบัติเหตุไว้อยู่
โอเคงั้นไปราชธานี เอาอีบีมาหน่อยอยู่นี่มีคนเดียวปูลงใช่ไหมก่อน แต่ทีนี้เดี๋ยวเราต้องถ่ายคนตรงนี้อันตรายเหตุซ้ำซ้อน
อย่าครับ ใช่แล้วมันกลางสะพานเนี่ยขึ้นสะพานมาไม่เห็น
เอาอีบีมา
อ่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเคพี่โอเคสุดนะสุดนะดันสุดนะแป๊บนึงยกยกยกสะโพกหน่อยแล้ว โอเค เอาวางมาเลยจ้าอีบี
ว่าตัวก้อน
อีบีตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เลยอยู่ข้างน่ะปูเป่าข้าง เออ ระวังรถด้วยนะ
อันตรายแล้วรถมาเร็วด้วย
เออ
โอ้เมื่อกี้รถพ่วงขึ้นมาไม่เบาเลย
มา โวไปเคลียร์ของเดี๋ยวพี่เรียก เจ็บตรงไหนครับ
ขาพี่ตรงตรงนู้นตรงนู้นอย่างเดียวเลยพี่
ตรงนี้นะโอเค
ครับ
เอาเกี่ยวข้องเราใคร
ฮะ
เกี่ยวข้องที่ไหน
นี่นะเอาพวกดามไปเก็บก่อนอ่าเดี๋ยวพี่จะได้ขึ้นบอร์ด
พี่เจ็บตรงอื่นอีกไหมให้
ใช่เพราะว่ามันยาวอ่ะถ่ายคนอีก
เดี๋ยวคนเจ็บที่จะไปโรงพยาบาลมีแค่คนเดียว
ใช่
โรงแรมเขาไม่รู้ข้างบนเขาจะไปกันหรือเปล่า
ฮะ
ยังไม่รู้ข้างบนเขาไปว่าว่ามี
ข้างบนข้างบนไม่เป็นไรข้างบนไม่เป็นไร
แต่มันต้องถ่ายคนเนี่ยพี่เพราะว่าตรงนี้อันตราย
เดี๋ยวให้รถบัสเอาเอาเอารถมาถ่าย
อืม นึงนะขออนุญาตนะครับโอเคน้อยเฉยเลยน้อยเฉยเลยน้อยเฉยเลย เอ๊บพี่เอาสองข้างนู้น อ่ะพลิกตัวมาพลิกตัวให้ผมหน่อยโอเคนิดนึงนะฝืนนิดนึงโอเค โอเคเดี๋ยวขึ้นไปเลยเดี๋ยวขึ้นไป โอเคดีมากครับดีมาก
โอ้ย ปวดขา จะไปส่งของด้วยเนี่ย
ถ้าเจ้าหน้าที่ยังอยู่ตั้งแต่แรกเปิดไฟไซเรนไว้ให้ คงไม่มีเหตุการณ์ชนกันซ้ำซ้อนเยอะขนาดนี้ และคงไม่ต้องมีใครมารับบาดเจ็บ เยอะขนาดนี้